มาอัปเดตข่าววันนิวกับฟ้าใสปิชามาศค่ะ กับเรื่องหมูหมูนะคะ แต่ว่ากลายเป็นว่าหมูหายไปไหนไม่รู้กว่าร้อยโล คือเรื่องมันเกิดที่ซูเปอร์มาร์เก็ตแห่งหนึ่งที่จังหวัดขอนแก่นค่ะ มีหมูสามชั้นนะคะ หายไปกว่าร้อยโลเลยทีเดียว ตอนแรกเนี่ยพนักงานก็ไม่ได้เอะใจอะไร สถานการณ์ก็ปกติดีทุกอย่างนะคะ แต่พอไปเช็คสต็อกเท่านั้นเลยค่ะ เพราะว่าหมูสามชั้นนะคะ หายไปเยอะมากๆ หายไปกว่าร้อยโลเลยทีเดียว ทำให้พนักงานเนี่ยต้องมาชดใช้ค่าเสียหายแทนนะคะ พอไปเปิดกล้องวงจรปิดค่ะ ก็พบสาเหตุแล้วค่ะ กลายเป็นว่ามีป้าคนหนึ่งนะคะ แกเป็นลูกค้าประจำเลย แกมาทุกวันเลยค่ะ แล้วแกนะคะก็หยิบหมูสามชั้นไป วันละ สองถึงสี่ กิโล ซ่อนไว้ในกระเป๋าผ้ากันเปื้อนนะคะ เนียนมากๆ จนพนักงานเนี่ยไม่รู้เลย แล้วพอไปจ่ายตังค์นะคะ แกก็ไปซื้ออย่างอื่นที่ราคาถูกลง แล้วก็เอาไปจ่ายตังค์ แล้วก็ไม่ได้หยิบหมูสามชั้นไปจ่ายด้วยนะคะ ทำอย่างนี้เป็นประจำค่ะ นี่ค่ะทุกคน ภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะ ทุกคนดูที่มือแกดีๆนะคะ แกกำลังเอาหมูใส่ในกระเป๋าผ้ากันเปื้อนแล้วค่ะ พอหันมานะคะ แกก็น่าเอากระเป๋าสะพายมาบังอีกทีนึง เนียนมากๆค่ะอ่าพอพนักงานรู้แล้วนะคะ ว่าหมูเนี่ยหายไปได้ยังไง พนักงานก็รวบรวมหลักฐานจากกล้องวงจรปิดค่ะ เข้าดำเนินคดีเรียบร้อยแล้วค่ะ